แล้วที่ให้พี่โจไปส่ง
สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุขคนครับวันนี้ครับอันนี้เราอยู่กับนะครับ วุธกาฬสินธุ์นะครับ
อ๋อก็หาเขาเป็น
ครับพี่น้องครับ
นี่ นี่ถึงเมื่อบ้านแล้วแม่นบ่
ครับผม ครับ
วันนี้วุธกาฬสินธุ์เฮาถึงเมื่อบ้านครับ
เมื่อไว้เนี่ย
เพิ่นกะมาบอกข่าวดีครับ วันนี้เป็นวันดีของวุธกาฬสินธุ์ครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับ วุธกาฬสินธุ์บอก วันนี้วุธกาฬสินธุ์เฮาเอารถให้มาเจิมครับ นี่วุธกาฬสินธุ์มันถอยรถใหม่นะครับ ล่าสุดเลย ออกรถใหม่ เอาไปให้เมียใส่ที่บ้าน
ครับ เอาไว้ใช้ครับ
ย่ามมันย่ามมาพี่เมียจะมีรถใส่เนาะแม่นบ่
ครับ ครับ
ห่วยบ่คิดยากคืออย่างที่เอาไปจังไดเนี่ย
อะ
ก็ไปขี่เที่ยวน่ะ
มาครับวันนี้ครับพี่น้องครับ มาดูรถวุธกาฬสินธุ์นะครับสื่อใหม่นะครับ รถคันนี้วุธกาฬสินธุ์ว่าน้ำหามาโดนแล้วเออ
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
มักว่ารถคันนี้มักว่านี่มาซื้อนี่
มากครับ
อยู่แถวเชียงใหม่บ่มีแม่นบ่นี่
ครับ
ถึงขี่มาซื้ออยู่บ้านนาเกียเลย
ครับ
ขอถือใจหลาย
มัน บ่มีต้องซื้อ
อืมของมันต้องมี
ครับ
นะครับแล้วเก็บหอมรอมริบมาครึ่งชีวิต
ครับผม
เพลงมาหลายอัลบั้มเพลงมาหลายเพลงแล้ว
ทำเพลงมาสามสี่เพลงนะครับเพื่อเก็บหอมรอมริบนะครับ
จากล้านละ
ครับ
เพื่อจะมาซื้อรถคันนี้นะครับ เอาไปเสื้อไผ่เมียครับลูกอยู่เชียงใหม่เนาะ
ครับ
อืมรถคันนี้ซื้อในราคาเท่าไหร่ครับ
แพ้นี่เป็นบ่เนี่ย
สามหมื่นหาหมื่นหรือหกหมื่น
ก็
เอาไปเฮ็ดเพลงมาหลายเด้เพลงวาสนาจากล้าน
ประมาณ
หาอยู่
วาสนากี่ล้านอะ
อ่า ที่แรกเพิ่นว่า 3,000 ครับ เพิ่นลดให้
สามพัน
เพิ่นลดให้เหลือ 2,000
โอ้
ต่อ
กว่า
รถรถ
ต่อ
ครับ 2,000
สามพันก็ยังต่ออยู่ตีอยู่นี่
สอง
ต่อ
บ่ต่อรถไถ
บ่ได้ต่อ
เหลือ
เขารถให้เลย
บอยต่อเอฟซีรถไถ
2,800 ครับ
เออเพิ่นเอาไปให้เลยเอาไปใส่
ครับ ครับ
เอฟซีมันรถไถ
ซ้ำมันไปใส่แต่ไปสองพัน
อ้าว
สักกิโลขายไหนแล้วก็นั้นได้จีนี่ราคานี่หาไว้เด้
ครับผม
นะลุกขึ้นมาเบิ่งรถเจ้าของ
ขอบคุณครับ
คือคนอยู่บ่รถตื้อเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่ารถจะได้มันคือคนแท้
เออรถมอเตอร์ไซค์วุธกาฬสินธุ์นะคะไทยรูปไหนเนี่ยนะวะ
โอ้ย นี่ครับ คือมาทานเถอะ
เดี๋ยวพี่ให้ฟังเสียงสตาร์ทได้บอกยังแจมเลย นี่คะเนี่ย
อ่าทานดี
จังไหนจังน้ำพ่อเนี่ยคะเนี่ย ตั้งใจได้ป่ะนี่
ไปกินข้าวอยู่ร้าน
ๆเออ
อ๋ออันนี้ผู้ผู้ช่วยกบค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยกบกับเจ้าของรถเจ้าของรถ
เจ้าของรถค่ะ
เออเอาเอา
พอดีเพิ่น
ไปไกลนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
มาแล้วบ้านเพิ่นเชียงใหม่เพิ่นแวะมาหันไปกินข้าวอยู่ร้านค้าพอดีร้าน
เออ
อืม
กับข้าวพอดี เห็นขี่มาจอดพอดี
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยว่าพี่หารถให้แน่นะอยากได้ว่าซั่นรถแนวนี้ก็ได้ดอกเพิ่นว่า
เออ
เออ
ไปก็คือง่ายๆว่าก็สิไปหาให้เพิ่นน่ะก็โทรเชียร์เขาเขาจะมาให้ตอนนี้บ่มักซะเดี๋ยวบาด
เออ
เออ
ตกลงปลงใจ
มาคันนี้แฮงเอาคันนี้ละเอาติ
เออที่แรกสิไปหาลูกสาวให้เพิ่นใหม่อันน้ำผู้ใหม่
อืม
เสียใจลูกสาวทางนี้สำงาน
เอาตอนแรกคุณจะกบไปซื้อไปให้ลูกสาวใส่ทั้งคนเนาะ
ว่าเพิ่นนั่นอยากได้เมื่อให้เมียให้ลูกเพิ่นใส่แต่ว่า
อืม
เออ
ให้ให้ทางนี้หาให้ว่าหาให้แหน่ในราคาซ้ำนี้
อ๋อ ก็เลยเอาคันนี้เนาะ
นะครับ
2-3,000 4,000นี่ล่ะ
เออ
ไปเบิ่งแล้วบัดนี้บ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นกลับมา
คนมาคันนี้
เออมากัน
เลยเอาคันนี้
เออเอาสตาร์ทไว้วุธกาฬสินธุ์
เอาสตาร์ทเบิ้งสตาร์ทเบิ้ง
ฟังเสียงมันกันนะ
เอาเบิ้งกุญแจค่ะกุญแจก็ยังเท่เด้อนี่
โอ้ให้ลูกนั่งนี่พร้อมโอ้ทีเดียวเลยเจ้าดิ
เออเธอเดี๋ยวเลยเด้อเนี่ย
สตาร์ททีเดียวเลย โอ้เครื่อง
เอา
นี่นี่
นั่งเบิ้งคุณนั่งเบิ้ง
อ่าเสียงเนี่ยดีวะ
เราเสียงเน่นเดียวคันนั้นอยู่ได้น่ะ
บาดมันคือคนแต่วันนี้รถอะไรรถแต่มันคือคนเถอะ
สุดยอดอีหลี
ถึกใจวะถึกใจวะเนี่ย
ครับผม
โอ้ให้พี่โจไปส่งบ่
เพราะว่าตอนแรกเราว่าสิเด้ซื้อสองพันเจ็ดนี่ ไปส่งได้อยู่บ่ครับมาแล้วนะ
ส่งพ่วงมานะ
เออส่งพร้อมส่งสีบ้างไว้พร้อมสองพันเจ็ดเนี่ย
น้ำ น้ำแท่งมานะหกสิบโลมานะเบิดพอดีค่าน้ำมัน
เออ เออ
รถใหม่รถใหม่ออกจากศูนย์เขายังบ่มาส่งเลย
ลุบ อืม
เขายังบ่ไปส่งผ่านบ้านมาซะนี้
ก็เลยบอกว่าพี่โจค่ะ ไปส่งวุฒิเด้อเหรอวะ
อืม
วุฒิเพิ่นสิเฝ้า ไปเฮ็ดใส่กรอก
อืมเดี๋ยวพอดี FC อ่าคุณหมูเนาะมันโอนเงินมาให้
เออไปส่งใส่กรอกเออส่งใส่กรอกกันติ
หกพัน ก็เลยจะว่าสิสิให้วุฒิช่างใส่ก่อนพวกนี้ละเอามาให้ทีมงานถอดกินอยู่นี่
อ่า อ่า
อืมแค่หาลอยเนาะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อืมก็ได้ใช้
แม่นค่ะ
อาหารอย่างดีแล้วจัง
พอดีได้มีออเดอร์เพิ่มไง แล้วกลับไปได้มีออเดอร์เพิ่ม
อืม เพราะว่ามีคนสั่งมีสองคนครับแท่งก็กล้วยครับ เช่นจัง
เขียนจัง แล้วก็เลยสิเมื่อบ้านไปเฮ็ดใส่กรอกมาให้แทนกับเชน
อืมคนละสองร้อยให้มาส่งให้พร้อม
ไม่ฉันถามแล้วจะมาจะทำกี่วันอาทิตย์หนึ่งว่าสันวะ
มันเป็นพอดี
เฮ็ดใส่กรอกก็ยังคือที่มาโดดได้เป็นอาทิตย์พุ่นน่ะ
บ่ เฮ็ดแล้วมันมันกินได้เรื่อยได้ต้องเอาไว้ก่อนสักสองสามวัน
บ่แม่น
รอรสชาติบ่ครับ
อืม
บ่แม่นเราว่าเรารอเราสั่งหมูมาต่างหากเราบ่ซื้อหมูเซเว่นบิ๊กซีเด้
เออซื้อใส่
สั่งเขาจากไสบ่รู้คือกันว่าเขา
โอ้ยก็อาทิตย์หนึ่งตายแล้วว่าท่านขายหรอก
อาทิตย์หนึงมาแล้ว เจ้าก็สิมาเฮ็ดอีหยังโดนแท้ทุกวันมือสองมือก็เอามาเนี่ยเออเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเออพวกเจ้า
ออเดอร์สี่ร้อยเฮ็ดอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เออ
โอ้มันเป็นตะลุ่ยแท้หาทานดีๆนะ
จังสิว่าจังไหนว่าอาทิตย์หนึงต่อเลยยังเมื่อกี้เนี่ยเจ้าก็สิเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ให้เฮ็ดเป็นอาทิตย์พุ่นบ่เหรอวะ
คือคือคือมากอยู่เนาะเครื่องเนี่ยดีครับ สตาร์ทติดง่ายครั้งเดียวชึ่งเลย
เออไหนเดี๋ยวนี้
เครื่องดีครับ
อืม
ลองสตาร์ทตรงไหนสิ
สตาร์ทเบิ้ง
โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็เป็นลุยๆนี่โอ้เครื่องเอาติดเลยวะ
โอ้
โอเคนะคะ โอเคนะคะ
ตั้งชื่อมันหรอบ่ตั้งชื่อให้มันหรอเนี่ยพระวาสนาบ่
บอกวาสนาบอกวาสนา
วาสนา
เออวาสนานะคะโอ้หมาตรงไหนตอนนี้ได้หอมอไซค์เมื่อวะ
อืม มาทานมาทาน
แต่ขนาดเลย
อืมนี่ก็เอา
อันนี้เงียบเลยได้เลย
อืมก็เทียมมาแปะกันเลยอืมหาฝนตกมานี่ตูดเปียกเลยนี่
บ่ต้องเปียกแล้วเปียกมาก
อืม
เดี๋ยวเข้าเกียร์
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายขอทาอยู่มาทานนี่ละเออนั่งนี่เมียนั่งนี่ลูกนั่งนี่
อืม
อืมนึกลูกนั่งผีก็เมียนั่งผีก็เลย
เออโอ้ย
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ใส่กรอกมาเนี่ย
แม่น
โอ้อันนี้ไม่ใช่ใส่กรอกขายน้ำบานอะไรนี่
ครับให้เอากระตาให้
อัตราจะหันล็อกปุ๊บรอขายรอบ้านอ้าเขาทา
ตา อืม
โอ้นี่ครับของเถียกันเอ้ยใส่แตงรอท่องให้อีกวันนี้พี่เอ้ยขี่ออกบ้านไม่รุ่นนี่ถามหาแล่น้ำหล่นเนี่ย
งานเพชรใส่
รถคัดชิก
เนาะไปไปไปพ่นสีแบบเห็นมันเงาเงาๆ
อาซี
อืม
อะนะงามเด้
อาซีรถในตำนาน
คัดชิกเออ
รุ่นไหนก็เนี่ย
เฮ้ย
อาซีอาซีร้อย
อาอาซี
อาชีพลอย
ซีเลยมีเหลี่ยมมีอย่างนี้บ่อยว่ามีเนาะ
หาบ่พอ
โอ้ขี่
ราคาสองพันจะเอาเหลี่ยมลำตีเนี่ย
จากแล้ว
จังสิไม่ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าจะเกิดผลกันนี่
ข้าม ข้ามอำเภอเนาะเพื่อตำรวจเขาถามตั้งไหน
พวกพวกพวกขึ้นเบิดอะ
อืมมาทาน โอ้เอียงเสียดวนฮัดไว้ครับ
วัดยังระบบสัมผัส
เออสัมผัส
เออเออ
โอ้แบบเกาะนี่
แต่อยู่เรียบร้อยอยู่
นี
ได้อ่ยู่ว่าไงล่ะมาหาเขาโค้งมันหลุดออกมานั่น
เอ้ย
เขาโค้งเท่โค้งไว้หันว่าเขาโค้งนะติดขาตั้งนี่
อืมโอเคอยู่โอเคอยู่สตาร์ทไงกินน้ำมันอยู่บ่เลยฮะเป็นล้อรุ่นนะคะ
ได้ได้ โอ้ ประหยัดน้ำมันครับแข็งเครื่องนี่ไม่ต้องห่วง
อืม
อืม
ให้พี่โจไปส่ง
ขี่ได้ ขี่ได้ไปทุกที่
ไปฝากพี่ดา
อืมมาทาน ไปหาลูกพี่โดนเนี่ย
อืม เอ้ยบอกวุฒ
ก็ยังว่าจะไปหาลูกพี่อยู่ท่านไปอยู่บ่
ให้ไปกับพี่โจ
แต่ว่ายังบ่ได้บอกเพิ่น
เออตอนกลับไปบอกอยู่หรอก
เพื่อได้ออเดอร์เพิ่ม
อืมไปหอดกับสร้างใส่กรอกลูกพี่อย่างนั้นเกียบเรากระเทียบคือกันได้อนี่ใส่กรอกบุตรกระสินธุ์
เออ อ๋อไอ้ตอนนี้เราขายใส่กรอกเรากันเนาะ
เปลี่ยน
เป็นยี่ห้อ
เปลี่ยนยี่ห้อ
เป็นเจ้า
เปลี่ยนจอมาเอากูกระสินธุ์อืม
โอ้แต่ขนาดสองลูกค้าสองรายเราสั่งเป็นอาทิตย์เนี่ยเอาตอนนี้สั่งที่ว่าเป็น
คล้ายๆ เดี๋ยวกูบอกหรอกก็เลยกูสิได้ขาย ลูกค้าก็ด่ากูบ่ดีนะจะมาถ่ายแต่สองอาทิตย์นี่
เป็นเดือนเลยได้ป่ะเดือน
อ่าเฮ็ดแต่นี่นะครับเฮ็ดมือเนาะเฮ็ดแต่พอได้ขาย
อืม
อืม
ไอ้ขี้คันนี้นะเมื่อเด้อ
ขี่เมื่อบ่ได้บ่คันนี้ขี่มาเลยเดี๋ยวนี้ไป
เพราะเราเสียเอาคืนคันนั้นเราก็เสียเอาคืนรถด้วยกัน
โอ้ท่อดังอะ
สองคันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่คันหนึ่ง
ใส่คันหนึ่งดิใส่คันหนึ่ง
จอดอยู่พุ่น
เอาไปเบิ่งคันนี้กันอีใส่
ขางรถแฮนเด้
คันนี้ขี่มาแต่สีเมืองใหม่บ่เนี่ย ว้าวคนรถแต่ละมือคนในบ้านเนี่ยผสมประกอบจักคันอ๋อนี่เยอะจริงไหมเอาอย่าถ่ายว้าวทอแม่งทอเพื่อใส่ได้ครับพี่น้องครับ มันก็ขี่หอดตำรวจมาชิวก่อนบ่โอ้นี่ก็ห่างคือคนอีกแล้วครับพี่น้องครับ ผสมประกอบจักคันรถบุตรกระสินธุ์ผสมประกอบมันเข้มไหมพี่น้องมันเข้มไหมกับบ่มีเข้มไหมก็บ่ตายนะครับ
กระจกก็มี
กระจกบ่มีเข้มไหมบ่มีเข็มหอดเข็มครับ
อ๋อฝนบ่ตกไฟบ่ช็อตบ่ไม่เป็นหยังติ
ว่าโซเดอร์ถอดถิ่มเบิดมีไฟ
อ๋อไฟไฟเลี้ยว้มีบ่นี่
โอ ระบบเปิดประทุน
ไฟเลี้ยวเปิดได้อยู่บ่นี่
อื มโอ้มันขี่เหล็กก็ดีแล้วมันทำมาไฟเดียวนั่งเงี้ย
บ่จะจะถามหาไฟเลี้ยวมันติดบ่ฉันดอกนี่
ซ้ำทำมาไฟเดียวจะได้กระจกกับบ่มีขี่มาได้กับบนหัวตัวนี้ โอ้มาตรฐานรถแต่ละคันครับรถแต่ละ
ผู้ใดมีรถทั้งห้างอยากโอส่งมาให้วุฒิกับส่งมาเด้อค่ะเด้อ
รถก็รักรถรถเก่าครับรถห้าง
เออรถห้าง
สภาพดีขี่ได้อยู่ฮะคลิปนี้ก็ฝากไปไว้ใจวุธกาฬสินธุ์นะครับเด้อนะครับเนาะสั่งใส่กรอกวุธกาฬสินธุ์ไปซื้อของติดโควิด ไปใช้ว่าได้ก็
ครับผม
โทรสั่งวุธกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ส่งไม่ได้อยู่ แต่สั่งไว้ได้
ครับ
เพราะว่า
ได้
ออเดอร์ 400 บาททำอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ
ก็ช้านิดหนึ่งนะครับ
เออ
ครับ
ของเสียต้องทานนิดนึงตัว
เออก็สิสั่งคักแกอันนี้สมคักเด้
เออ ของอร่อยต้องรอ
โอ้ย
อืม
บ้าแบบอาทิตย์หนึ่ง
เหมือนกันที่เราหมักเหล้าหมักเบียร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วหมักนานยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้สุภูทุกคนนะครับผู้ป่วยโควิดนะครับ ผมไม่หายสู้ๆไปด้วยกันครับ เราต้องรอดนะครับ ผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ